สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคลิปเกี่ยวกับการใช้งานจักรเย็บผ้ามินิ มาอีกแล้วนะคะ พอดีมีเพื่อนๆถามมานะคะ เกี่ยวกับการกรอด้าย จากหลอดด้ายใส่เข้าไปในกระสวย ของจักรเย็บผ้ามินินี้นะคะ จักรมินิตัวนี้จะต้องใช้กับกระสวยเหล็กเท่านั้นนะคะ ห้ามใช้กับกระสวยที่เป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่ามันจะมีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกระสวยพลาสติกนะคะ นี่นะคะกระสวยพลาสติก ขนาดความสูง จะต่างกันนะคะ เห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะ ด้านหน้าก็จะไม่เท่ากันนะคะ จักรมินิตัวนี้ใช้กระสวยพลาสติกไม่ได้นะคะ กระสวยนี้ใช้สำหรับจักรพวก บาเทอร์นะคะ อันนี้ใช้กับบาเทอร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ กระสวย นี่นะคะกระโหลกกระสวยแบบนี้ ใช้กับ จักรหัวดำหรือจักรซิกแซกเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆอย่าไปหลงซื้อมาใช้กับจักรมินินะคะ พอดีมี น้องถามเข้ามาว่าซื้อกระโหลกกระสวยมาใหม่ทำไมใส่ไม่ได้คะหนูเห็นคนอื่นเขาทำแบบนี้ ไม่ใช่นะคะ นี่คือใช้สำหรับ จักรหัวดำหรือจักรซิกแซกนะคะเขาก็จะเอา กระสวยที่ร้อยเสร็จแล้วใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ ถ้าเป็นกระสวยหงายก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในกระโหลกกระสวยเลยนะคะ ในเบ้ากระสวยนะคะ ถ้าเป็นกระสวยแบบคว่ำหรือว่าแบบด้านข้างนะคะ เราจะต้อง จับตัวนี้ค่ะ แล้วก็ล้วงมือเข้าไปใต้ จักรนะคะ แล้วก็เอาใส่ เข้าไปในเบ้ากระสวย ให้ตัวนี้เหล็กตัวนี้นะคะ มันเข้าล็อกพอดีถึงจะใช้งานได้นะคะ ใครอย่าไปหลงซื้อตัวนี้มาใช้กับจักรมินินะคะ ทีนี้เรามาดูวิธี การร้อยด้ายเข้าไปในกระสวย จักรมินิของเรานะคะ ถ้าใช้ด้าย ม้วนใหญ่แบบนี้นะคะ ก็ดึงด้ายออกมา แล้วก็ วางหลอดด้าย ด้านหลังจักรตรงนี้นะคะ วางลงไป วางไปเฉยๆเนี่ยค่ะ แล้วก็จับเส้นด้ายนี้นะคะ พาดกับแกนหลอดตัวนี้ ดึงมาด้านหน้าของปุ่มตัวนี้นะคะ ดึงมาด้านหน้า แล้วก็หมุนบน แบบนี้ค่ะ ปลายของด้าย จับหมุนเข้าไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เอากระสวยเสียบเข้าไปตรงนี้ค่ะ แกนกระสวย มันจะมีล็อกอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ มันจะมีบากอยู่ตรงนี้นะคะ บากตัวนี้มันก็จะไปล็อกกับสปริงตัวนี้ค่ะ หมุนหมุนกดลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ดันแกนกระสวยมาทาง ขวามือแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น จับ เส้นด้ายไว้ นิดนึงนะคะ เพื่อประคอง ไม่ให้ด้ายมันดีดตัวออกนะคะ นี่ค่ะ พอด้ายมันเริ่ม หมุนเข้าไปในกระสวยแล้วนะคะ เราก็ปล่อยมือได้ ค่อยๆเหยียบเป็นระยะระยะนะคะ อย่าเหยียบทีเดียวปื๊ดปื๊ดนะ ค่อยๆเหยียบทีละนิดนะคะ อย่าเหยียบทีเดียวแบบยาวๆ เดี๋ยว จักรเราจะเสียเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เหยียบแบบนี้ไปจน เหยียบเป็นจังหวะไปแบบนี้จนเกือบเต็มกระสวยเลยนะคะ ถ้าด้ายมันเต็มกระสวยแล้วมันจะเริ่ม ไม่หมุนนะคะ มันจะหมุนช้าลง เราก็ดันแกนกระสวยไปทางขวา แล้วก็ดึงออกมา แบบนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วเนาะ วิธีการกรอด้ายใส่กระสวยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอื่นใดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะหาวิธีหาคำตอบได้นะคะ ส่วนการเย็บสม็อกนะคะ ที่ใครถามเข้ามายังไม่เย็บนะคะ เพราะไม่มีอุปกรณ์ แล้วก็เย็บไม่เป็นด้วย ลองศึกษาข้อมูลจาก YouTube ท่านอื่นนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ